วันนี้ก็เริ่มเทศกาลกฐินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการร่วมงานบุญ วันนี้น่าจะ8ที่ไปที่แรกกันเลย ช้อปปิ้งโรงทานเริ่มแล้วอุ้ยหก ช้อปปิ้งโรงทานเริ่มขึ้นแล้วนะคะในช่วงกฐิน เดียว
เริ่มต้นแล้ว สสหยิบนะคะร้านก็ขายดีมากเลยค่ะ
ขายดี EP 1
บุญกฐินก็ต้องคู่กับข้าวต้มมัดนะคะนี่แม่ๆเอามาฝากขอบคุณมากๆเลยค่ะ จุดต่อไปนะคะอยู่ที่หนองลาดมาต่อยอดบุญกฐินนะคะบ๊ายบายเด็กๆซะหน่อย จุดที่3ค่ะวัดเทพสวัสดิ์ตำบลไร่นะคะยังอยู่อำเภอพรรณานิคม มาถึงก็ต้องเมาท์มอยกับแม่ๆยายๆก่อนหนึ่งกลุ่มนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ไปกราบนมัสการนะคะหลวงพ่อกาไวรับบุญใหญ่ค่ะ พบปะพี่น้องสักเล็กน้อยค่ะก่อนถ่ายรูปกับผู้นำหน้าป้ายนะคะตามคอนเซปต์เจอพี่น้องบ้านถ่อนด้วยเสร็จแล้วไปวัดป่าบ้านบะหัวเมยนะคะช่วยแม่ๆทำขนมแต่ทำไปได้สักพักแม่ๆบอกปะให้สสไปกินข้าวนะคะน่าจะดีกว่าก็เลยขออนุญาตฝากท้องนะคะกินข้าวเที่ยงนะคะอยู่ที่วัดกับข้าวก็อร่อยมากแน่นอนเรามีผัดหมี่แต่ไม่ใช่เอมิลี่นะคะเป็นผัดหมี่บะหัวเมยนะคะกินข้าวเที่ยงค่ะแซ่บๆค่ะกับนมัสการค่ะหลวงพ่อมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะให้ติปนักร้องหน่อยร้องเพลงคักแหง เติมหวานค่ะเติมหวานก่อนไปอากาศถึงอากาศแล้วค่ะอยู่ที่บ้านข้าวแป้งนะคะตำบลวายใหญ่ถ่ายรูปกับผู้นำตามคอนเซปต์อีกแล้วค่ะ รับผ้าขาวมานะคะ น่ารักมากนะคะพี่น้องบ้านข้าวแป้งนะคะคิดฮอดทุกคนนะคะ ทำบุญค่ะทำบุญเสร็จแล้ว แม่ๆให้ลองตำกล้วยนะคะก่อนถ่ายรูปกับเด็กๆน้องๆน่ารักมากอ่ะมอยกับแม่ๆนะคะอีกหนึ่งกลุ่มมอยจนไม่เห็นนะคะว่ามีแม่ขอถ่ายรูปข้างหลังขอโทษด้วยค่ะ เจอเด็กนะคะน่ารักมากอยากลักพาตัวลูกใครไม่รู้ไม่ร้องเลยข้าวต้มมัดอีกแล้วจ้า ตอนนี้วัดโพชัยนะคะบ้านโพนงามนะคะทำบุญเรียบร้อยพบปะนะคะหลวงพ่อก็ให้เลขเด็ดแล้ว ก็เลยขยับมาที่นะคะบ้านโพนก่อตำบลท่าก้อนนะคะเพิ่งเสร็จเลยใหม่มากพื้นยังลื่นนะคะเดี๋ยวเดือนธันวาก็จะมีงานใหญ่นะคะฝังลูกนิมิต จุดสุดท้ายค่ะวัดจอมแจ้งนะคะสอยดาวสักหน่อยรางวัลใหญ่นะคะเอารางวัลใหญ่เราทำบุญมาเยอะสรุปได้ถ้วยค่ะรูปหมีน่ารักเกิน พบปะพี่น้องสักเล็กน้อยนะคะ creator เยอะนะคะตำบลอากาศไม่ธรรมดานะคะ เจอผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะเลิศมาก ตีสักหน่อยเพื่อความโด่งดังนะคะอ่ะข้าวต้มมัดอีกแล้วปิดท้ายวันนี้ข้าวเย็นวันนี้หมูกระทะค่ะเพิ่งมาเปิดใหม่ตัวเมืองนะคะแวะมาเติมพลังอร่อยมากสุดท้ายขออวดอีกนิดนึงนะคะว่าพันนาสว่างแล้วค่ะขอบคุณค่ะ